สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ พบกับรายการว่างหรอ
ว่างเหรอ
มา react วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำการ
มารีแอค
react เพลง
ทีคีทาก้าค่ะ
ทิกิทากา เย
เย้้
เป็นเพลงใหม่แล้วก็เป็นโปรเจกต์การ comeback ของ
ทีอาร่า
สาวๆ T-ARA เนาะใช่ก็คิดถึงมากๆเลยไปดูเลยดีกว่าค่ะมา
ใช่
อุ้ยชอบดอกกุหลาบอ่ะ
อืม
ที่แบบ อยู่หน้าจอ
ฉากหลังดูหรูมากเลยอะ
ใช่
เนาะ
สวยอ่ะ สวยทุกคนเลยอ่ะ
แล้วไอ้นี่ด้วยนะแบบ โอ้
ไอโฟน
เมนพี่พี่ดี่
ใช ชอบอึนจองมาก
ฮโยมิน เซ็กซี่มาก
โอ
นี้
สวยมาก
่ เพลงแบบว่า feel แบบ ร้อนๆยั่วๆเนาะเป็นแบบว่า
เซ็กซี่
เออค่อยๆคอยเขาเรียกเพลงอะไรวะแบบ
เออ
แนวแบบ ฟังแบบว่า คลาสสิกคลาสสิกแต่จะเป็นแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย สวยมาก
ชอบการแต่งหน้าลุคแบบเมื่อกี้มากเลยอะ
จียอนสวยมากจียอนสวยมาก โอ้
อุ้ยชอบท่อนฮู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 อ่ะ
อืม อุ้ย สไตล์เป็น T-ARA มากเลยอ่ะหนูชอบ T-ARA ตรงนี้แหละเพลงแบบร้องง่ายอ่ะ
เป็นเอกลักษณ์
อืม เหมือนถ่ายในโรงแรมเลยเนาะ
ใช่
ก็โรงแรมแหละนะ
แซ่บอ่ะดูแซ่บอ่ะ
อืมจริง ดนตรีเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะ
อืม
โอ้ สมเป็น main dance โอ้ย
อ
โอ้
อุ้ยมีชุดขาว
ืม
อุ้ย
ด้วย โอ้จินยอน สุดยอด
สวยมาก อุนจอง
อุ้ยสักเหรอหรือว่าเทททูธรรมดา
หนูว่าน่าจะสักจริง โอ้ยฮโยมิน มีเชียว
หรอ
เดี๋ยวได้ยินในผับอีก เป็นเพลงที่เป็นเพลง T-ARA หนูได้ยินในผับทุกทีทุกรอบเลยนะเป็นเพลงที่แบบว่าเต้นมันมาก
อืม
แต่ใน เอ็ม วี ก็ดูมีความแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้อยู่นะ
ใช่
อืม สวยอ่ะ
คิวรี คิวรีน่ารักมาก
โหแซ่บอ่ะโห
แซ่บจริง
ชุดตะกี้แบบ
โอ้ เนี่ย หนูชอบคิวรีผมทรงนี้มากเลยอ่ะ
ว้าว
โอ้โหสวยเนาะ
หรูอ่ะ
หรูหรามากเลยอ่ะ
เออดูหลังหมาเห่าเลย
จริง
อ่ะ
จบแล้วเหรอ
เอาจบแล้วเหรอ
เออ
ใช่จบแล้ว
เฮ้ย
จบเร็วมากมีคำแปลมีคำแปลป่ะ
จบแล้ว มีเหมือนจะมีไหมพี่
กูเกิล Music ไม่
อืม
ไม่มีไง
<laughs> อังกฤษก็ไม่มีนะ
เออไม่มีอังกฤษด้วย
อืม
ใดๆก็คือสวย
สวยมาก
สวยจริง
กี่นาที สามนาที
สามนาทีเอ้ยแต่ก็รู้สึกว่าเพลงจบไวอยู่นะ
ใช่ก็หนูเอาจบแล้วเหรออะไรเงี้ย
อืม แค่ feel เหมือนโทรคุยกันเลย
เหมือน
เออ
<laughs> แล้วเหมือนเพลงอะสไตล์คล้ายๆเพลงคลายๆอะ
อืม
อืมคลายคลายคลายอะ คลายคลายคลาย day by day อะไรเงี้ยเป็นเพลงที่ช้าแต่สามารถเต้นได้อ่ะ
อืม
อืม
อันนี้คือนัดเจอกันหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะเออเป็นความเป็นไปได้เนาะ
คิวี
โห
ใช่ก็หนูชอบท่านี้มากเลยอ่ะ
อุ้ย ท่อนติดหูมากเลย
จริง
จริง เนี่ยชอบท่อนผิวปากมากเลยอ่ะเพราะมาก
หนูว่าจะเป็นเพลงที่เหมือนแบบ
ที่แบบอกหัก
อืมทิ้งผู้ชายที่ไม่ดีออกไป
อืม
เราไม่รู้ว่าทิคิทักคาแปลว่าอะไร หนูชอบท่อนโซโล่ของฮโยมินมากเลยท่อนเนี้ย
อืม
ที่นางออกมาคนเดียว อันนี้เซอร์ไพรส์นะ อันนี้เซอร์ไพรส์มากตัวสีขาว อุ้ยร้องได้แล้วเนี่ย
อืม
แต่เพลงแบบฟังง่ายเนาะ
ใช่ใช่
จำด้วยแบบ
มีท่อนจ
ก็สไตล์เทียร่าเนาะแบบร้องง่ายฟังง่ายแล้วเป็นเพลงที่แบบมีความ
เออมีท่อนจ
อี ดี เอ็ม อ่ะ ดนตรี
อันนี้อันนี้น่าจะเมาแล้ว <laughs> เพราะว่าตะกี้มีปาร์ตี้
เออเออใช่ใช่ใช่
แบบนี้คือ feel เมา
ดูเพลงนี้ดูแพงมากเลยอ่ะ
ใช่ เปิดมาก็คือเป็น นี่เลย
เออ
อืม Chandelier
แชนเดเลีย
ใช่
อ้าย อืม
ดำแดงอ่ะ
อืม
ใช้สีแบบเซ็กซี่อ่ะ
อืม สีสะกดเนาะหนูเนี่ยหนูชอบสีนี้ชอบแบบหน้าแบบเมื่อกี้นี้เลย ฮัลโหลว่าไง
เขาก็มีความคุมโทนนะ
ใช่ใช่คุมโทนทองดำแดงเนาะ
เออ
ใช่
แต่ไม่คิดว่าจะมีสีขาวตัดตอนเต้นอ่ะ
นี่ไงไปผับ ไปผับมีไฟ
เออ
เหมือนนัดกัน
อืม
แต่สีหน้าดูเศร้าๆอ่ะ พอไม่มี
ไม่รู้ตีความมัวมาก
เออพอไม่มีคำแปลแล้วก็
อืมเราก็ไม่รู้ว่าเพลงนี้สื่อถึงยังไง
แบบเออไม่รู้ว่าเพลง แบบไปในแนวไหน
แต่มีการเผา
ขอ
ดอกกุหลาบเมื่อ
อืม
ดอกไม้เออ
กี้
ก็ความรู้สึกหลังจากที่ดูนะคะก็คือคิดว่าเป็นเพลงที่ฟังสบายๆแต่ก็มีความแบบเต้นได้แล้วก็เพลงมีความแบบติดหูชอบท่อนฮุกมากเลยอะที่เป็นเสียงแบบผิวปากอะ เออชอบท่อนเนี้ยมาก แล้วก็ โทน เอ็ม วี ก็คือคุมโทนแล้วทุกคนก็สวยค่ะ
ตอนแรกก็แบบดีใจมากเลยที่ที่เห็น T-ARA comeback เนาะตอนแรกอ่ะมันจะก่อนหน้าที่จะ เป็น เอ็ม วี อ่ะก็คือคิดว่า จะมีแค่ fan meeting หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีโปสเตอร์มาก่อน fan meeting มาก่อนแล้วก็คิดว่า เอ๊ะถ้ามี fan meeting มาเนี่ย comeback ก็ต้องมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลย
อืมอืม
อืม
คิดว่าเออรออีกสักหน่อยก็คือสรุปก็คือมาจริงๆแล้วก็
อืม
ดูละมาเห่ามากเลย เอ็ม วี นี้ก็คือแบบแพงอ่ะดูแพงทุกคนแล้วก็แบบ
<laughs>
อึนจองสวยมาก แล้วก็เพลงก็ติดหูเป็นสมแบบเป็น T-ARA เลยอ่ะ
ใช่
ท่อนกลางก็คือจำได้แล้ว
อืม
อ่ะสุดแบบ
ก็สำหรับหนูนะคะก็คือรู้สึกว่าเพลงนี้แบบ เป็นสไตล์ T-ARA มากรู้สึกว่าเราคิดถึงอ่ะคิดถึงสไตล์ T-ARA คิดถึงวง T-ARA มากๆเลยรู้สึกว่าเพลงนี้คือคือถ้าฟังแต่เพลงก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เก๋ เป็นเพลงที่เก๋แล้วก็เป็นเพลงช้าแต่เต้นได้ขยับตามได้อะไรอย่างเงี้ยดูแบบสวยหรูดูแพงน้อยแต่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบ feel แบบ ฉันสวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนใน เอ็ม วี ก็จะเป็นเหมือนแบบ feel ที่อันนี้สำหรับพวกเราตีที่เราตีความก็คืออาจจะเป็นเหมือนแบบ อกหักเศร้าอะไรแบบเนี้ยเป็น feel นั้นแล้วก็การคุมโทนของสีของเขาก็คือสวยมากเพลงเพลงนี้ เอ็ม วี สวยนะ สวยมากแล้วแบบว่า เออเปิดมาแบบวู้มีความแบบวู้เลยอะ แล้วก็ ส่วนเรื่องท่าเต้นก็คือจำรู้สึกว่าเต้นง่ายมีมีการเต้นแบบคือจังหวะมันเป็นจังหวะที่แบบว่า ตื้อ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 อย่างเงี้ยเออมันเป็นจังหวะที่ลงล็อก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 ตลอดเวลามันเป็นจังหวะที่แบบเราฟังง่ายพอเราฟังง่ายปุ๊บเราก็เต้นง่ายอะไรแบบเนี้ยอืมติดตามคลิปสอนด้วยนะคะ
น่ะเห็นไหมจำได้แล้ว
<laughs> อ่านั่นแหละก็ เดี๋ยวไว้เรามาเต้นตามแม่ๆกันเนาะโอเค รวมๆก็คือชอบชอบเพลงนี้ค่ะชอบเพลงนี้แล้วก็ดีใจที่สาวๆกลับมาให้เราหายคิดถึง เย้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ react เพลงทิกิทาค่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างกับเพลงนี้นะคะก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะว่าแบบว่าเพลงนี้แบบ
ทีกีทากา
มีความรู้สึกยังไงเนาะและถ้าวันนี้นะคะพวกเรามีคำพูดผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆด้วยนะคะขออภัยด้วยค่ะ
ถ้าชอบคลิปเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด
กดแชร์
กด subscribe
ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะมันสำคัญมากๆเลยคลิปหน้าเราจะ react วงอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ทีตะคาทีตะ
ค่ะกะซีกิ